โอมาหวด100 ครั้งจะ stun กี่ที skill ติดตัวของโอมานะครับทุกการโจมตีทุกรูปแบบนะครับจะมีโอกาส stun ศัตรูนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า stun กี่เปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นครับวันนี้เราจะมาหวด100 ครั้งมันจะ stun กี่ครั้งครับเดี๋ยวมาดูกันโอเคมาโอ้สรรหามาสงสัยอะไรเนี่ย100 ครั้งไป1อุ้ยครั้งแรกก็ติดแล้วนะ2
วิ
3 4อุ้ย4 ครั้งติด2 20 20 ครั้งเราติดไปเท่าไหร่
สี่
4 ครั้งทุก5 ครั้งติด1ทีไปกันต่อ21 29 30โคตรเกลือเลยอันเนี้ยเอาว่า30
10ครั้ง
ครั้งติดไป5 ทีโอเคไปกันต่อครับ31 50กี่ครั้งแล้วคุณด้วยอย่าบอกก็ลืมนะลืมนี่เริ่มใหม่นะมาครึ่งทางนะครับรวดเดียวไปเลยดีกว่า51
แปดแปดแปด
79 80อ่ะเท่าไหร่
14
ตี80ทีติด14 ครั้งก็ไม่แย่นะผมว่ามันก็เยอะอยู่นะเหลือ20ทีไป99 100อ่ะทั้งหมดเท่าไหร่
17ที
เป็นไปได้ว่าโอมาอาจจะมีโอกาสการติดสตันประมาณ 17% เดี๋ยวเราลองตี100ทีรวดเดียวเลยไหม3 2 1ไป9 50กี่ทีแล้วคุณด้วย
เก้า
51 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอ้โหพักหลังติดรัวๆนะ
18
18 ทีผมว่าโอกาสน่าจะมา 15-20% หรือว่าเราควรเล่นโอมาสายหวดวะดาบแดงไหนดูดิฆ่าไว้เปล่าลุยมา ขอหวดหน่อยขอหวดหน่อย
เออ
ไม่ได้หนีไม่ได้หนีไม่ได้หนีเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันชะงักผมว่าได้นะติดทั้ง slow ติดทั้ง stun ไม่ต้องมาสักคลิปหรอกคุณด้วย